สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้เอานำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ จริงๆนะเราไม่อยากจำกัดระยะเวลาหรอกแต่ว่าทำออกมาทุกเดือนดังนั้นเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาดูเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะดูได้เป็นราศี ลัคนาก็ดูได้นะคะ ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวอะไรก็ตามแต่ที่คุณมีราศีนั้นๆอยู่ในชาร์ตเกิดของคุณคุณดูได้เลยเนาะเราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็การนับวันก็จะเป็นแบบตะวันตกเช่นเดียวกันดังนั้น ถ้าคุณไม่ทราบว่าตะวันตกของคุณคือราศีอะไร ใต้คลิปนะคะ มีรายละเอียดบอกไว้ให้หมดแล้วเนาะเช็คดูได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าชอบการอ่านสไตล์เรานะ เราจะไม่อ่านไพ่เอาใจใครนะ และที่สำคัญเราจะไม่ทำให้ทุกคนเสียเวลาชีวิตโดยการที่อ่านอะไรดีๆ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมนุษย์เรามันไม่ได้มีเรื่องดีเกิดขึ้นตลอดถูกไหมเอ่ย ดังนั้นเราขออ่านกลางๆตามที่ไพ่ออกมานะคะ แล้วถ้าชอบการอ่านแบบที่เราอ่านแบบซื่อสัตย์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้การสนับสนุนโดยการดูโฆษณาให้จนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ค่ะราศีธนูไม่ว่าจะเป็นลัคนาธนูดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะคะ ที่เป็นราศีธนูดูได้เลย เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องการงานการเงินก่อนเนาะแล้วจากนั้นเรามาอัปเดตเรื่องความรักกันต่อเลยนะคะ การงานการเงินของชาวราศีธนูนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย โอเค มา การงานการเงิน โอเค Nine of Swords upright ใช้การสื่อสารให้ถูกต้องก็จะได้ตังค์นะจ๊ะ ช่วงนี้ โอเค ดี Seven of Pentacles upright เป็นอะไรที่แปลกมากทำมาทั้งหมดเป็นราศีที่ 5 แล้ววันนี้ อันนี้ราศีที่ 5 แล้วก็ขึ้นมาเหมือนกับทุกราศีเลย Seven เหรียญเหรียญ7อันเหมือนกันเป๊ะ งานเก่าๆที่ทำค้างๆไว้นะคะ จะกลายเป็นเงินเป็นทองได้เนาะ Page of Pentacles upright ดีดีดี สู้ๆนะ อ้าว Nine of Cups reverse นะคะ อาจจะเหนื่อยใจบ้างอะไรบ้างตามสถานการณ์โลกเนาะและสถานการณ์ประเทศด้วย Ace of Swords 8 ดาบสลับกลับหัว reverse King of Cups upright ใจเย็นๆนะจ๊ะ ราศีธนู เหตุการณ์ดีๆจะเกิดขึ้นอยู่แต่ต้องใจเย็นๆ The World upright Queen of Wands Upright เช่นเดียวกัน อันนี้อะไร Five of Swords Upright ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาในชีวิต แล้วก็จะมาเอาเปรียบเรื่องการงานนิดนึงนะคะ ขายฝันด้วยนี่คล้ายๆของราศีสิงห์เมื่อกี้เลย The Fool ช่วงนี้นะเราจะต้องขอเตือนนิดนึงก่อนเพราะว่า ระยะหลังๆเนี่ยส่วนมากคนไทยไม่ค่อยเป็นหรอก จะเป็นต่างชาติซะส่วนมากโดยเฉพาะคนจีน ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนมากเลยจะชอบเข้ามาในชีวิตของเราของใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะทาง Tinder หรืออะไรต่างๆนานาแล้วก็ หรือแม้แต่กระทั่งเข้ามาในรูปแบบการทำงานด้วยก็เหมือนกัน เข้ามาไม่ได้ว่ามาที่จะต้องการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรแต่อย่างใดแต่ส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อมาหลอกให้ไปลงทุนนู่นนี่นั่น ซึ่งเจอเยอะมาก เรายังไม่เคยเจอด้วยตัวเองหรอกแต่เพื่อนๆเจอมาแล้วเขามาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นไพ่วันนี้รูปแบบขึ้นมาในลักษณะนี้เลย ถ้าใครเข้ามานะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารเข้ามาในรูปแบบที่ดีต่อใจแรกๆให้ระวังให้ดีเพราะมันดูเหมือนมีเรื่องความรู้สึกปะปนเข้ามา ให้ระวังให้ดีต่อให้จะหล่อจะล่ำขนาดไหนก็ตาม จะดูสวยงามมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่ให้ระมัดระวังว่าคนคนนี้จะเข้ามาเพื่อหลอกให้เราลงทุนทำบางสิ่งบางอย่าง โดยที่เป็นการเสียผลประโยชน์จากตัวเราเองนี่แหละ แล้วเขาจะเป็นคนผู้ได้รับผลประโยชน์ล้วนๆเลย ดังนั้น สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอยากจะตักเตือนมีอยู่เท่านี้ และ ต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณควรจะทำไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าการสื่อสารของคุณในช่วงเนี้ยจะทำให้คุณได้เงินเมื่อกี้ก็การสื่อสารเหมือนกันถูกไหมแต่เป็นการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งนะ อันนั้นต้องระวังแต่การสื่อสารแบบใหม่ๆนี่คือคุณอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณสร้างมันขึ้นมาอยู่แล้วอาจจะลงทุนไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับการโปรโมทที่ดีดังนั้นลองกลับไปย้อนคิดดูว่าไอ้งานที่เราทำค้างไว้หรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณทำงานบริษัท มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆว่าสิ่งที่คุณทำไว้ทั้งหมดเลยอ่ะจะได้รับการโปรโมทแล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นถึงจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะ แต่จะเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตแล้วก็เป็นสิ่งที่จะได้เริ่มต้นใหม่แต่คุณจะต้องไปจบนิสัยเดิมๆที่คุณสร้างไว้ก่อนเราไม่แน่ใจว่านิสัยเดิมๆเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะแต่ต้องไปประเมินดูว่ามันมีนิสัยบางสิ่งบางอย่างไหมที่มันมาขัดกับงานของเราแล้วทำให้งานเรา มันไม่เจริญรุ่งเรืองตามที่มันควรจะเป็นอาจจะชอบผัดวันประกันพรุ่งเป็นคนที่ไม่ได้โฟกัสที่งาน 100% หรือเปล่าเพราะมันขึ้นมายังมีเรื่องความรู้สึกอื่นๆปนเข้ามาอยู่ดังนั้นไปตัดความรู้สึกเหล่านั้นออกก่อนแล้วก็เอางานจริงๆจังๆอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนนั่นแหละสิ่งที่เราพยายามจะสื่อเนาะอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนเพราะ เท่าที่ดูพลังงานคุณโอเคอยู่นะ มีไฟในการทำงานเพียงแต่ว่า ยังมีความงองแงแบบรูปแบบเด็กๆปนเข้ามาบ้างเล็กน้อยไม่เยอะนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเอง ตรงนี้เลยลองกลับไปดูอย่างที่บอกคืออะไรที่เราทำขึ้นมาบ้างแล้ว ลงทุนลงแรงทำไปแล้ว ไปสานต่อให้สำเร็จแล้วก็ใช้วิธีการโปรโมตตัวเองโดยการใช้การสื่อสารให้มันถูกต้อง แล้วตรงนี้มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอีกระดับหนึ่งเลย อาจจะไม่ได้เยอะมากที่คุณต้องการ แต่ อยากจะให้รู้ว่าช่วงนี้อะไรอะไรมันก็ช้าใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมออกมาจาก comfort zone ของตัวเองด้วยนะคะ safe zone ที่สร้างไว้บางทีมันอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปดังนั้นไพ่แนะนำว่าถ้า ในบางครั้งบางกรณีคุณไม่เคยติดต่อสื่อสารกับใครเลย ใครในที่นี้อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่คุณไม่เคยคุยกับเขาเลย เพราะคุณไม่กล้าหรืออะไรก็ตามแต่ลองดู เพราะมันจะทำให้งานของคุณพัฒนาได้นะคะ ลองดูเนาะ ออกมาสิว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาอีก Justice ค่ะ Reverse เลยพยายามไปปรับสมดุลตัวเองให้ดีเนาะ เพราะดูเหมือนว่าความสมดุลจะไม่ค่อยมีอย่างที่บอกคือ แอบมีความเป็นเรื่องส่วนตัวปนเข้ามาในเรื่องงานนิดนึงตัดเรื่องส่วนตัวออกให้ได้ แล้วปรับสมดุลให้ได้นะคะ อ่ะภาระหน้าที่ทำให้มันจบเมื่อกี้เพิ่งพูดไป อาจจะเป็นคนที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่งดังนั้นอย่าผลัดวันประกันพรุ่งปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาแล้วให้มันจบมันถึงจะได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการ เพราะถ้า คุณยังทำอะไรครึ่งๆกลางๆอยู่ มันจะไม่มีทางได้เลย เอาเป็นว่าดวงการงานการเงินในตอนนี้นะคะ จริงๆมาอยู่ที่เรานี่แหละว่าเราจะไปทิศทางไหน ถ้าคุณไปเอานิสัยที่มันทำให้คุณไม่เจริญเติบโตออก คุณจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปกว่านี้สูงมากๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเก็บไพ่ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักของราศีธนูบ้างดีกว่านะคะว่า เป็นอย่างไรบ้างมีอะไรอัปเดตบ้างในตอนนี้ ราศีธนูก็เป็นคนใจดี happy มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ มักจะคิดว่าไม่มีใครทำร้ายเราหรอก เพราะเราก็ไม่ทำร้ายใคร ให้ระวังค่ะ มันจะมีใครสักคนหนึ่งนี่แหละ <laughs> มนุษย์เราต้องเจอคนที่ไม่ดีบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะให้ระมัดระวังอย่าไปใจดีกับเขาเกินไปนะ มาดูสิมีอะไรบ้าง โอ้ เรื่องความรักดีอยู่นะ Six of Wands upright มีอะไรเพิ่มมา โอเค Four of Cups reverse นะคะ แล้วก็ Nine of Swords reverse ไม่ค่อยได้คุยกันหรือเปล่าเอ่ยกับคู่กรณีตอนนี้ดูเงียบๆ นิ่งๆ เพราะดูเหมือนคนคนนี้จะมีพลังงานของความเป็น playboy playgirl สูงมาก ผุบเข้าผุบออกในชีวิตนะคะNine of Wands upright อยากคุยก็โผล่มาไม่อยากคุยก็หายไปมาไวไปไวประมาณนั้น Queen of Cups แต่มันเป็นแค่พลังงานนะ เพราะความจริงๆแล้วความรู้สึกมีให้ค่ะ <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แล้วถ้าคุณกำลังรอการติดต่อสื่อสารจากบุคคลท่านนี้นะคะ ทาดา มาแล้วค่ะ มาแล้ว การติดต่อสื่อสาร กำลังมา กำลังมา นั่น พร้อมที่จะเริ่มต้นแล้วจ้ะ The Fool Upright มาทั้งสองอย่างเลยเรื่องงานก็ The Fool มา Nine of Pentacles Upright ดีต่อใจ <laughs> The Devil ค่ะ Upright เกิดความรุ่มหลงและหมกมุ่นในตัวคุณมากนะจ๊ะ ธนู Two of Pentacles Reverse โอเค ไพ่ตามหน้าไพ่เลยอ่านแบบซื่อสัตย์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนคนนี้เคยปฏิเสธคุณมาก่อน เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกเท เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกปฏิเสธ หรือถ้าเข้ามาดูนะคะ คนที่เข้ามาส่อง สลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลย เพราะมันคือดวงรวมนะคะ มันจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ทีนี้นะเราเข้าเรื่องของเราต่อเลย คนคนนี้นะคะ เคยทำให้คุณรู้สึกถูกปฏิเสธไปแล้ว หรืออาจจะไม่ได้ทำให้รู้สึกถูกปฏิเสธ แต่เขาปฏิเสธคุณเลยจริงๆจังๆว่า ธนูเรายังไม่พร้อมที่จะมีความรักในตอนนี้นะ เราจะต้องไปโฟกัสที่เรื่องอื่นก่อน แล้วเราอาจจะต้องแบบเจอคนอื่นๆมากมาย เรายังไม่สามารถชัดเจนกับเธอได้หรอกนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะดูเหมือนว่าคนคนนี้สิ่งที่เขา ต้องการเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ดูเจ้าชู้อะไรหรอกนะ มันเป็นแค่พลังงานที่มันทำให้คุณหรือคนอื่นๆรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้หรือมีคนที่เข้าหาเขาเยอะ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายมากๆ อ่อนไหวง่ายมากแล้วก็มีความรู้สึกเยอะมากกว่าการที่เขาจะแสดงออก และที่สำคัญถ้าคุณสงสัยว่าเขาผุบเข้าผุบออกไปมีคนอื่นไหม เท่าที่ดูคนคนนี้เป็นโสดจริงๆจังๆ และเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้มีใครมาเลี้ยงดูเขา และเขาก็อาจจะต้องเลี้ยงดูคนอื่นเช่นพ่อแม่เขาบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคิดว่าเขาหายไปเพราะเขาไปมีคนอื่นไหม เรายังไม่เห็นว่ามีใคร แต่สิ่งอื่นๆน่ะมีงานการชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะดูจากลักษณะแล้วเป็นคนที่อยากได้อยากดีในชีวิต เป็นคนที่ถ้าอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือสุดโต่งไปเลย ออกแนวหมกมุ่น แบบเนี้ยเป็นแบบ The Devil เลย คือหมกมุ่นแบบที่สุด อยากได้ก็จะทำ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 จนกว่าจะได้ แล้วลักษณะเป็นคนที่ค่อนข้างย้ำคิดย้ำทำด้วย ทีนี้พอเวลามันผ่านพ้นมาที่คุณกับเขาอาจจะดูห่างกันแล้วล่ะ หรือเขาจะปฏิเสธคุณไป หรือคุณปฏิเสธเขาไปอะไรเงี้ยคะ เขาเกิดความรู้สึกที่ว่า อ้าว ตายละทีนี้ พอห่างกันปุ๊บเพิ่งรู้ใจตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่รอบๆตัวมันไม่สดใสเหมือนเดิมละ อยากที่จะเริ่มกลับเข้ามาทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นโดยเฉพาะการเริ่มต้นใหม่ กับคุณ และอยากจะบอกคุณว่านี่นะที่เราหายไปจริงๆอ่ะเราไม่ได้ไปมีใครนะเราไปทำงานจริงๆค่ะไปน่าจะทำมาหากินจริงๆเพราะดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากๆเราชอบนะ จริงๆปกติไพ่ใบนี้จะแปลว่าเป็นอีโก้ก็ได้แต่สำหรับกรณีนี้ไม่ใช่พอเข้ามาด้วยกันแบบนี้ปุ๊บมันเหมือนคนคนหนึ่งที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ไปโฟกัสชีวิตตัวเองทำให้หน้าที่การงานดีขึ้นทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนั่นเองดังนั้นโสดสนิทและไม่มีใครและดูเหมือนจะไม่ได้คุยกับใครด้วยซ้ำเพราะดูไพ่การสื่อสารกลับหัวกลับหางทั้งหมดเลย คงไม่ได้มีเวลาไปนั่งคุยกับใครขนาดนั้นเพราะดูเหมือนเป็นคนที่ ถามว่าชัดเจนไหมก็ชัดเจนระดับหนึ่งนะไม่งั้นเขาคงไม่ปฏิเสธคุณไปถูกไหมเอ่ยแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เขาไม่ได้ชัดเจนอย่างที่บอกคือดวงรวมมันจะไม่ได้ตรงทุกอย่างนะคะใช่ไหม มาเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดหน่อยก่อนที่เราจะดูไพ่ข้อความของเขาเนาะ แต่คนคนนี้คิดเยอะนะเป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายมากๆ Hangman Reverse อาจจะเป็นคนราศีมีนก็ได้นะคะ เป็นไปได้สูง แต่ณจุดนี้เลยถามว่าเขาพร้อม 100% ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ไหมพร้อมเยอะแต่ก็ไม่ถึงกับ 100% ดังนั้นให้เวลาเขานิดหนึ่งเพราะเขาก็มีอะไรที่เขาต้องไปจัดการกับความรู้สึกของตัวเองด้วยเช่นกันคงไปเจออะไรในชีวิตมาเยอะเพราะดูเหมือนชีวิตมีภาระ เพราะถ้าไม่มีภาระเขาคงพร้อมสำหรับคุณละดูเหมือนภาระเยอะจริงๆแต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างกล้าได้กล้าเสียนะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าชีวิตเรามันไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้วดังนั้นเราต้องลุยต่อไปโอ้พลังงานน่าสงสารอยู่นะคนคนนี้ใช้ได้เลย ดูสู้ชีวิตมากๆStrange และที่สำคัญเลยเป็นคนที่เราชอบพลังงานเขานะดูโฟกัสที่ตัวเองดูมั่นใจในตัวเองแต่อาจจะไม่ได้มั่นใจเรื่องความรักก็ได้แต่มั่นใจในที่หมายถึงว่าเป็นคนที่มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ชีวิตอยู่ตลอดเวลาต่อให้ไปเจอเรื่องหนักหนาสาหัสมา ก็ยังมีแรงที่จะสู้อยู่ดังนั้นเลยถ้าเขาเคยปฏิเสธคุณไปด้วยเหตุผลที่ว่า เขาอยากจะไปโฟกัสชีวิตของเขาให้มันดีขึ้นอันเนี้ยน่าเห็นใจนะ เพราะมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกให้คุณไพ่มันขึ้นมาว่ามีเพียงแต่ยังสานต่อไม่ได้แต่ว่าคราวเนี้ยหลังจากนี้เป็นต้นไปนะ เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นทำหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ <laughs> ต้องย้ำนะคะว่าแต่ก็ยังไม่ได้พร้อม 100% ที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อที่ จะสร้างความสัมพันธ์แบบ จริงจังชัดเจนกว่านี้เพราะว่าดูแล้วลึกๆคนคนนี้ ยังอยากที่จะมีอิสระในการไปทำนู่นไปทำนี่อยู่แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่าอิสระที่ว่านี้ไม่ได้หมายความว่ายังอยากจะไปคุยกับคนนู่นทีไปเดทกับคนนู่นทีนู่นนี่นั่นไม่ใช่แบบนั้นแต่ ออกแนวอยากจะไปท่องโลกกว้าง อาจจะอยากเป็น backpacker ถือกระเป๋าเป้ใบหนึ่งไปท่องเที่ยว หรือไปเสาะแสวงหาอะไรในชีวิตประมาณนี้มากกว่าการที่แบบเปิดตัวเองให้อิสระเสรีเพื่อรับตัวเลือกอ่ะอันนั้นไม่น่าใช่แล้วเพราะดูมันไม่ใช่ แต่ถ้าคุณบอกว่าคนของคุณเป็นแบบนั้น ไม่น่าจะใช่ดวงคุณเช่นกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราขอเก็บไพ่ตรงนี้แล้วดูไพ่ข้อความบ้างนะคะว่า เขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างวันนี้ คบกับคนประเภทนี้ จะเหนื่อยนิดนึงตรงที่เขาจะรักอิสระ เราก็เป็นประเภทนี้แหละ ไม่ค่อยอยากหาอะไรที่มันมาเป็นบ่วง คล้องเราไว้สักเท่าไหร่เพราะว่าอยากจะไปทำนั่นทำนี่นึกออกไหมเอ่ยอยากจะไปท่องโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคบกับคนแบบนี้จะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยตรงที่ต้องมานั่งเดาว่าเขาจะอยากมีเราไหมวันนี้นั่นแหละ อ่ะมา7ข้อความนะคะ ดูสิ โอเค <laughs> อย่างที่บอกไปเมื่อกี้พลังงานดูเจ้าชู้ หรือไม่ก็มีคนเข้าหาเยอะ เขาบอกคุณว่าอย่าไปสนใจว่าใครจะอยากได้เขา ให้สนใจแค่ว่าเขาอยากได้คุณก็พอ จริงๆ เราก็เคยบอกคู่กรณีเราแบบนี้แหละ อย่าไปคิดเยอะ จะมีคนเข้ามา100 คน คนที่อยากได้มีแค่คนเดียวเท่านั้นถูกไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าเข้าไปโฟกัสที่ตัวเองก่อนทำชีวิตให้ตัวเองมาดีกว่าเดิม แต่สุดท้ายแล้ว พอมานั่งเข้าใจความรู้สึกตัวเองมันก็ทำให้เขาเจ็บเหมือนกันนะคะ เจ็บมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เขานั่งคิดถึงเรื่องการที่จะมา เข้าหาคุณ เรายังไม่อยากใช้คำว่า proposing คือมันเยอะไป น่าจะอารมณ์เหมือนประมาณว่าจะกลับเข้ามาหาคุณยังไงดี จะเข้าหาคุณด้วยวิธีไหนดีมากกว่า เพราะว่ามีการปฏิเสธกันไปแล้วเนาะ จะต่อยังไงให้ติดอย่างนั้นแหละ คือจะทำอย่างไรให้กลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมมากกว่า แล้วก็เขาบอกว่า คุณกับเขาทั้งคู่นะคะ มีการที่ไอ้เรื่องเหนือธรรมชาตินั่นแหละดึงคนทั้งคู่ให้มาเจอกัน แล้วก็ มีไกด์นำทางที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอาจจะเป็นเรื่องไพ่อย่างเงี้ยที่คุณมาดูไพ่ให้ไพ่เป็นไกด์นำทางซิอะไรประมาณนี้ ดังนั้นคนคนนี้ จริงๆก็ไม่ได้คิดต่างจากคุณเยอะ ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาก็เป็นเหมือนกัน อีก3ใบ เขามีอะไรมาให้คุณด้วยนะคะ สิ่งที่เขาจะ offer มา คอยดูกันต่อไปเนาะ อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะ เขาคิดถึงคุณมากเลยค่ะ มากจริงๆ เขาคิดถึงเรื่องที่ว่าอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณแล้วก็กับครอบครัวของคุณด้วย โอเค วันนี้ก็นะ ราศีธนู คนคนนี้ก็เหมือนจะอย่างที่บอกคือไปสร้างสรรค์ชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น เขาไปโฟกัสที่ตัวเองก่อน แต่กลายเป็นว่าไอการโฟกัสที่ตัวเองแล้วการที่หันมาแล้วไม่เจอใครเลย ไม่เจอคุณเลยเพราะปฏิเสธคุณไปอ่ะ มันทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งกว่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเขากำลังคิดว่าจะทำยังไงดีที่จะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นไปได้อีก แล้วก็อย่าไปสนใจนะคะว่าใครจะอยากได้เขา เพราะคนที่เขาต้องการคือคุณเนาะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้คุณด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปคือคนคนนี้ค่อนข้างเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาตินะ เชื่อเรื่องไพ่ทาโร่เรื่องภูตผีปีศาจอะไรประมาณนี้ด้วยเราคิดว่านะ เพราะเขาค่อนข้างให้เรื่องพวกนี้เป็นไกด์นำทางชีวิต ก็เหมือนเราๆทั่วไปนี่แหละเนาะ เชื่อแต่ไม่งมงายแล้วก็อย่าไปหมกมุ่นแค่นั้นก็พอ เขาอยากใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ แล้วก็ กับครอบครัวคุณแล้วก็ครอบครัวเขาด้วย จริงๆ คนคนนี้คิดไปไกลนะ มันติดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ก็คือเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เขารู้สึกพึงพอใจในชีวิตเท่าไหร่แค่นั้นแหละ ยังไงยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ราศีธนูทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักเลยเนาะ โอเค ถ้าชอบการอ่านสไตล์เรานะคะ หลังที่บอกคือเราไม่อ่านไพ่เอาใจใครนะ ไพ่ออกมายังไงเราไปอย่างนั้นเลย มันจะได้ไม่ทำให้คุณรู้สึกเสียเวลากับการหลอกลวงที่เอาแค่ยอดไลค์ไปวันๆ ยอดวิวไปวันๆ จริงๆเราทำได้นะ พูดให้มันดูเว่อร์ๆเข้าไว้ยอดวิวจะได้เยอะๆอ่ะ แต่เราไม่ทำหรอกเพราะเราสงสารคนดู เพราะฉะนั้นเลยถ้าชอบการอ่านสไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ ส่วนคนที่ติดตามให้กำลังใจกันอยู่แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอดแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย